คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แค่สองปฏิกิริยา คือปฏิกิริยาแรกเป็นปฏิกิริยาการสังเคราะห์เอไมด์นะคะ อีกปฏิกิริยาหนึ่งก็จะเรียนปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสเอไมด์ นะคะถ้ายังจำกันได้ เอไมด์ก็คือสารประกอบอินทรีย์นะคะที่มีหมู่เอไมด์เป็นองค์ประกอบ ก็คือตัวเนี้ย C double bond O แล้วก็ เอ็น เอช สอง นะคะ นี่คือหมู่ฟังก์ชันของเอไมด์นะคะ การเตรียมเอไมด์หรือการสังเคราะห์เอไมด์สารตั้งต้นที่เราใช้ก็คือจะต้องเป็นกรดคาร์บอกซิลิกแล้วก็แอมโมเนียนะคะแอมโมเนียก็คือ เอ็น เอช สาม เนาะกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ย สังเกตตรงหมู่ฟังก์ชันก็คือ C double bond O แล้วก็ โอ เอช นะคะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปฏิกิริยามันก็จะเกิดง่ายๆ ในส่วนของกรดคาร์บอกซิลิกนะคะก็จะมีการเสีย โอ เอช ออกไปหรือไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะเสียไปในรูปของไฮดรอกไซด์ไอออน ส่วนในฝั่งของแอมโมเนียก็จะสูญเสียไฮโดรเจนออกมาหนึ่งอะตอมกลายเป็นไฮโดรเจนไอออนนะคะ ไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเจนไอออนเขาก็จะมารวมตัวกันแล้วก็มาเกิดเป็น น้ำก็คือ เอช ทู โอ เห็นไหมคะ โอ เอช ก็จะรับไฮโดรเจนมาหนึ่งอะตอมแล้วก็กลายเป็นน้ำทีนี้ส่วนที่เหลือเหลืออะไรนะคะเรามาดูกัน ง่ายๆส่วนที่เหลือก็คือ R ก็คือหมู่อัลคิลนะคะ R C double bond O ส่วนนี้ นะ กับ เอ็น เอช สอง นี่คือส่วนที่เหลือเขาก็จะเลื่อนมาสร้างพันธะ นะคะเห็นไหมคะก็จะเลื่อนมาชิดต่อกันเขียนใหม่ก็จะเป็น R C double bond O แล้วก็ เอ็น เอช สอง ตรงนี้แหละค่ะคือ เอไมด์ ที่เราต้องการ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มาเกิดเป็นน้ำนะคะอันนี้ก็จะต้องทำที่อุณหภูมิสูงนะคะปฏิกิริยานี้ต้องใช้อุณหภูมิสูง มันจะคล้ายๆกับ esterification นะคะ แต่ esterification น่ะเขาใช้กรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์แล้วได้เอสเทอร์นะคะอันนี้การสังเคราะห์เอไมด์เนี่ยเราใช้กรดคาร์บอกซิลิก แล้วก็ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียสิ่งที่ได้คือเอไมด์กับน้ำนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่น การสังเคราะห์เอทานาไมด์หรืออะเซทาไมด์นะคะ โดยใช้กรดแอซิติกกับแอมโมเนียปฏิกิริยานี้นะคะทุกคนอันนี้คือกรดแอซิติก นะคะกรดแอซิติกนั่นเอง ซี เอช สาม C double bond O O H อันนี้ก็คือแอมโมเนีย เนาะนี่ก็คือใช้เป็นสารตั้งต้นทีนี้ก่อนที่จะเขียนผลิตภัณฑ์นะเมื่อกี้อธิบายมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ตรงในส่วนของแอมโมเนียนะเขาก็จะเกาะกันแบบนี้ นะคะ N เอช สาม แบบนี้นะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือ ไฮดรอกไซด์ก็จะหลุดออกไป โอ เอช เนี่ยคุณหลุดออกไป นะคะหลุดแล้วคุณก็ไปเอาไฮโดรเจนของแอมโมเนียมาหนึ่งอะตอมแล้วก็ไปเกิดเป็นอะไรคะ มาเกิดเป็น เอช ทู โอ หรือมาเกิดเป็นน้ำนั่นเองตรงนี้นะคะส่วน ที่เหลือเกิดอะไรขึ้น นะคะ ที่เหลือเขามีอะไรเกิดขึ้นก็มาดูเลย ตรงแอมโมเนียก็จะเหลือ เอ็น เอช สอง นะคะก็จะเหลือ เอ็น เอช สอง แล้วในฝั่งของกรดเขาก็จะเหลือ ซี เอช สาม กับ C double bond O เราก็เอามาเชื่อมต่อกันนะคะเขียนเลยนะ ซี เอช สาม C double bond O แล้วก็ต่อด้วย เอ็น เอช สอง แล้วก็เขียน เอ็น เอช สอง แบบนี้ไปเลย นะคะแล้วก็ได้น้ำน้ำเนี่ยอธิบายแล้วว่ามายังไงก็คือมาจาก โอ เอช ตรงนี้รวมกับไฮโดรเจนของแอมโมเนียนะคะตรงนี้แหละค่ะสารตัวนี้เราเรียกว่า เอทานามายนะคะ เอทานามายซึ่งก็คือสารประกอบประเภทเอไมด์นั่นเองดังนั้น concept ปฏิกิริยาในการเตรียมเอไมด์ก็คือต้องใช้กรดคาร์บอกซิลิกนะคะกรดตัวไหนก็ได้ที่มี C double O O H เนี่ยใช้กรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียได้เอไมด์กับน้ำซึ่งปฏิกิริยาจะคล้ายๆกับการเตรียมเอสเทอร์หรือ esterification มาลองเปรียบเทียบให้เห็นจะๆนะคะ การสังเคราะห์เอไมด์เนี่ยเราใช้กรด คาร์บอกซิลิก คาร์บอกซิลิกนะคะทำปฏิกิริยากับแอมโมเนีย ตรงนี้คือแอมโมเนีย นะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้คือเอไมด์ กับน้ำ แต่ถ้าปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์นะคะสารตั้งต้นที่ใช้ก็ใช้กรดคาร์บอกซิลิกเหมือนกันนะคะสังเกตตรงเนี่ย C double bond O O H เนี่ยนี่ก็ C double bond O O H เห็นไหมคะ นี่ก็คือกรดคาร์บอกซิลิก ในการเตรียมเอสเทอร์เราใช้กรดคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์ นะมันต่างกันตรงนี้ค่ะทุกคน นะ esterification เนี่ยกรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์แต่การสังเคราะห์เอไมด์เนี่ยใช้กรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียนะคะอ่ะ ทีนี้การเกิดเอสเทอร์เขาได้อะไรนะคะก็จะมีน้ำเกิดขึ้นโดยที่โมเลกุลของน้ำก็จะถือกำเนิดมาจากนี่ เอา หมู่ไฮดรอกไซด์ของกรดไปรวมกับไฮโดรเจนของแอลกอฮอล์ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการสังเคราะห์เอไมด์เห็นไหมคะ การสังเคราะห์เอไมด์นะก็จะเอาไฮดรอกไซด์จากกรดแล้วก็มาขอไฮโดรเจนเข้าตัวหนึ่งนะคะ มาขอไฮโดรเจนเข้าอะตอมหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเกิดเป็นน้ำ ดังนั้น esterification เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือเอสเทอร์ นะคะ กับน้ำ อันนี้ก็คือเมทอกซีนะคะเมทอกซีอ่านว่าอะไร โพรพาโนเอตนั่นเองนะคะ เมทอกซีหนึ่ง สอง สามก็โพรพาโนเอตนะคะ ทั้งสองปฏิกิริยานี้เราเรียกว่าปฏิกิริยาการควบแน่น เพราะมันมีสิ่งที่เหมือนกันเกิดขึ้นก็คือมีน้ำนะคะ เอช ทู โอ ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน แล้วสารตั้งต้นเขาก็เหมือนกันคือเป็นกรดคาร์บอกซิลิกเหมือนกัน นะ อ่ะจบค่ะเรามาดูอีกปฏิกิริยาหนึ่งเราเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสของเอไมด์ ถ้าเราไปเจอคำว่าไฮโดรลิซิสเนี่ยก็คือหมายความว่าให้มันไปทำปฏิกิริยากับน้ำนั่นเองหรือการเติมน้ำนะคะ ปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสของเอไมด์ก็คือให้เอไมด์ทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็จะเป็น ปฏิกิริยาย้อนกลับนั่นเองนะคะ ะเรามาดูนะคะ เอไมด์สามารถเกิดไฮโดรลิซิสได้ทั้งในสภาพที่เป็นกรดกับสภาพที่เป็นเบส ถ้าเป็นกรดนะคะในสภาวะที่เป็นกรดนะ เอไมด์ทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วเกิดอะไรนะคะ ตัวประเด็นสำคัญจะอยู่ตรงน้ำ น้ำเนี่ยเขาจะต้องแตกออกมาเป็นไฮดรอกไซด์กับไฮโดรเจนไอออนนะคะจะต้องแตกออกมาเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้แล้วเกิดอะไรตรงไฮดรอกไซด์คุณไปไหนนะคะ ตรงไฮดรอกไซด์นะนะ ตัวเนี้ยตัวสำคัญคุณจะต้องวิ่งมาตรงนี้ค่ะทุกคน นะคะส่วนในฝั่งของเอไมด์เกิดอะไรขึ้นพอเราเติมน้ำเข้าไปในปฏิกิริยาเนี่ย ฝั่งของเอไมด์เนี่ยหมู่อะมิโน เอ็น เอช สอง นะคุณจะต้องเป็นไงหลุดออกไป นะคะ เอ็น เอช สอง คุณจะต้องหลุดออกไปซะ หลุดออกมานะคะ เอ็น เอช สอง หลุด แล้ว เอ็น เอช สอง ไปไหนอ่ะ อ่ะในส่วนของน้ำเนี่ย โอ เอช ก็จะมาเสียบแทนที่ตรงนี้ นะคะแล้วก็จะเหลือไฮโดรเจนว่างๆเห็นไหมคะเหลือไฮโดรเจนไอออนดังนั้น เอ็น เอช สอง เขาก็จะมารับไฮโดรเจนไปแต่งงานอยู่ด้วยกันนะคะคู่นี้แล้วก็ไปเกิดเป็นแอมโมเนีย นะเนี่ยตรงเนี้ย เอ็น เอช สอง คุณก็จะมารวมกับไฮโดรเจน แล้วก็มาเกิดเป็น เอ็น เอช สาม นะคะ ส่วนเอไมด์ที่เหลือนะคะ เอไมด์คุณเหลืออะไร คุณก็เหลือ อาร์ ซี double bond O ท่อนนี้ นะคะ แล้ว ก็มาจับกับใครคะ โอ เอช ลบ ก็มาจับกับ โอ เอช ก็กลายเป็น อาร์ ซี double bond O โอ เอช ซึ่งก็คือกรดคาร์บอกซิลิก นะคะ จะเห็นว่าถ้าเอไมด์รวมกับน้ำ ได้กรดคาร์บอกซิลิกกับแอมโมเนีย นี่คือการไฮโดรลิซิสเอไมด์ แต่ถ้าปฏิกิริยาการสร้างเอไมด์เป็นยังไงคะ ก็คือเอากรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอมโมเนีย และได้เอไมด์กับน้ำ เห็นไหมคะว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่ ไปข้างหน้ากับย้อนกลับ คือมันเป็นสมการเดียวกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็สรุปได้ว่าปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสของเอไมด์นะก็คือปฏิกิริยาย้อนกลับนั่นเองนะคะ มันก็คือปฏิกิริยาย้อนกลับ ปฏิกิริยาย้อนกลับของใครคะ ของการเตรียมเอไมด์หรือการสังเคราะห์เอไมด์นั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันสามตัวอย่าง ตัวอย่างแรก นะคะ อ่ะเกิดอะไรขึ้น ตัวอย่างแรก นี่ก็คือเอไมด์นะคะทุกคน เอไมด์นี่ก็คือน้ำ เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไร เราก็ เอ็น เอช สอง คุณก็จะมาขอไฮโดรเจนแต่งงาน มาขอแบ่งไฮโดรเจนจากน้ำไปอะตอมเดียวพอ แล้วก็มาเกิดเป็น เอ็น เอช สาม ก็คือมาเกิดเป็นแอมโมเนีย นะคะ เกิดเป็นแอมโมเนีย ส่วนที่เหลือก็คือ เออเขาก็จะเหลือ โอ เอช ลบถูกไหมคะ อ่า ไฮโดรเจนคุณหลุดออกไปหนึ่งอ่ะ เวลาน้ำมันแตกตัวนะ โมเลกุลของน้ำก็คือ H บวก กับ โอ เอช ลบเนี่ยนะคะ H บวกเข้าไปแล้วนี่ไปแต่งงานกับหมู่อะมิโนแล้ว แล้วก็ไปเกิดเป็นแอมโมเนียแล้ว ทีนี้ โอ เอช ลบนะคะ เอ็น เอช สอง คุณหลุดออกไปแล้วอ่ะ โอ เอช ลบคุณก็มาเสียบแทนที่ตรงนี้ซะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นโจทย์ให้อะไรมาเขียนให้หมดนะคะ ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช สอง C double bond O ห้ามทิ้ง เอ็น เอช สอง หลุดแล้ว โอ เอช เสียบจึกเข้าไป อ่า ก็กลายเป็นกรดถูกไหมคะ C double bond O โอ เอช ตรงเนี้ยก็คือกรด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือกรดบิวทาโนอิกนั่นเอง นะคะ ก็คือหนึ่งบิวทาโนอิก อ่ากับแอมโมเนีย นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้สองตัว ง่ายๆเห็นไหมคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเอไมด์ เอไมด์เจอกับน้ำนะคะ ก็คือการไฮโดรลิซิสเอไมด์แล้วเกิดอะไร อ่าเหมือนเดิมค่ะทุกคน ง่ายมาก ก็คือ เอ็น เอช สอง จะมาขอไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม แล้วก็มาเกิดเป็นแอมโมเนีย อ่าส่วนที่เหลือได้อะไรนะคะเหลืออะไรให้เราบ้าง เราก็เขียนมาให้หมดค่ะอ่า ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช นะคะ แล้วก็หมู่เมทิลเกาะอยู่ข้างล่าง C double bond O นี่คือส่วนที่เหลือ หมู่อะมิโนคุณหลุดไปแล้ว คุณไปแต่งงานแล้ว แต่ออกซิเจนเอ่อ โอ เอช ตรงนี้อย่าลืมนะคะ มันไม่ได้เหลือ O ตัวเดียวนะ เพราะตรงนี้มัน เอช ทู โอ มันเป็นแบบนี้ มันก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้ S บวกกับ โอ เอช ลบอะนะคะ ดังนั้น โอ เอช ลบคุณก็เป็นไง เสียบสิคะรออะไร เห็นไหมคะ เราก็เขียนต่อได้เลย โอ เอช อันนี้ก็คือกรดคาร์บอกซิลิกนะคะ กรดคาร์บอกซิลิกนะกับแอมโมเนีย ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายก็คือในสภาพที่เป็นเบส อันนี้ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ในสภาพที่เป็นเบสเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีน้ำเกิดขึ้นแล้วนะนะมันจะไม่มีน้ำเกิดขึ้นหมู่อะมิโนคุณหลุดออกไปหนึ่งนะคะ คุณหลุดออกไป แล้วคุณต้องไปขอไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมถูกไหมคะอ่าคุณมาแต่งงานกันซะ เอ็น เอช สอง คุณมาเจอไฮโดรเจนก็มาเกิดเป็นแอมโมเนียไงคะทุกคนอ่าแล้วที่เหลือคืออะไรที่เหลือก็ง่ายมาก แล้วก็เขียนเสียบต่อไปเลย มันก็จะเหลืออะไรล่ะคะ ตรงนี้ถ้าครูเขียนให้เห็นชัดๆ ก็คือไฮโดรเจนไอออนกับ O Na นะคะ O บวก Na ลบตรงนี้นะอ่ะ O Na คุณก็มาเสียบแทนที่ ดังนั้นเราก็โซโล่เลยค่ะ ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช หมู่เมทิล C double bond O อ่ะ แล้วก็ O N A นะคะ จะไม่ใช่ โอ เอส แล้วนะ ตรงนี้แหละค่ะ เราเรียกว่าเกลือคาร์บอกซิเลต เกลือคาร์บอกซิเลต นี่คือในกรณีที่การไฮโดรลิซิสเอไมด์ เอาเอามาทำปฏิกิริยากับด่างหรือเบสนะคะ มันได้แอมโมเนียเหมือนกันค่ะ เหมือนกับการไฮโดรลิซิสในสภาพกรดนั่นแหละ ได้แอมโมเนียเหมือนกัน แต่ตัวที่เปลี่ยนคือตัวนี้ นะคะ ตัวที่เปลี่ยนคือตัวนี้ มันก็จะกลายเป็นเกลือคาร์บอกซิเลต นะคะ แต่ถ้าการสังเคราะห์เอไมด์มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันต้องได้กรดคาร์บอกซิลิก เห็นไหม ต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ อ่า สวัสดีค่ะทุกคน